ครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อ้ายทิดพรสิมาเฮ็ดไอ้ ต้มยำไก่ ต้มไก่ ใส่ ใบมะขามนะฮะใบมะขามนี่ครับใบมะขาม เนี่ยฮะ แล้วก็มีใบยี่หร่า มีใบมะขามอ่อนพี่น้องครับใบมะขามอ่อนสถานที่มันยังไม่กว้างยังไม่ได้จัด นะ เบิ่งไปก่อนพี่น้อง มีต้นหอมครับ ข่าอ่อน ใบมะกรูดนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ ค่อยๆแนมกันไปพี่น้องครับ อันดับแรกนี่อ้ายทิดพรเอาไก่เลยครับพี่น้องครับไก่ดิ เอามาล้นเอามาขั่วก่อนครับบางท่านก็ที่ต้มน้ำก็เด้ ต้มน้ำ แต่ว่าอ้ายทิดพรนี่มักขั่วก่อนให้ไก่มันสุกมันจะมีน้ำไก่ออกมามันจะได้บ่มีกลิ่น เขาเรียกว่ากลิ่น สาบครับพี่น้องครับ นี่ฮะ เอาอันนี้ออกก่อน ฝา ค่อยๆผัดค่อยๆขั่วพี่น้องครับ ขั่วไปเลย <laughs> แต่เห็นหน้าเห็นตากันพี่น้องครับเดี๋ยวที่จัดสถานที่ใหม่ๆดอกพี่น้องครับ ค่อยๆปัดหน้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องมันจะหาสถานที่บ่ได้ ค่อยๆผัดครับพี่น้องครับนี่ฮะค่อยๆผัดค่อยๆขั่วไป ไก่กับไก่บ้านพี่น้องครับไก่ตัวบักใหญ่บ่ใหญ่ดอก ว่าเอาไปซื้อมาเตรียมไว้ว่าที่ต้ม ไก่บ้าน ใส่ใบมะขาม แม่บ้านเพิ่นมักกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เสร็จเฮาคั่วไปคั่วไปคั่วไปจักหน่อยก็นี่ครับพี่น้องครับพริกที่ตำไว้ ก็มีพริกแห้ง มีพริกแห้งกระเทียม หัวหอมพี่น้องครับ ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยนึง เป็นหยังก็ใส่เกลือที่พ่อเหมือนว่า นึงแหละ มันจับกันมันบ่เด่นเข้าตาเฮา เข้าตาเฮาก็แสบตาตัวดอฮือ เดี๋ยวเอาน้ำแช่ก่อนครับพี่น้องครับน้ำล้างครก บ่ได้เด้ อดีตพ่อตัวมีน้ำล้างครกบางผู้บางคนว่าโอ้ยอดีตพ่อเจ้าอัน เห็นหน้าเห็นตาเจ้าจักหน่อยก็ดีเพิ่นว่ามายืนยันตัวตนได้ว่าเจ้าตัวตนมีจริงบ่ มีตัวตนจริง <coughs> สมัยก่อนก็ไปเป็นนักฮ้องนักจัดรายการวิทยุตอนนี้เฒ่าแล้ว อายุมากแล้ว <laughs> อันแควเนี่ยแควหัก ทีมแควครับ นี่ใส่ลงไปก่อนพี่น้องครับ ใส่น้ำล้างครกลงไป เฮาก็ จักหน่อยนี่ก็รอให้ เดือดนะครับรอให้เดือดแล้วเฮาก็จัง มาปรุงรสกันพี่น้องครับ กำลังเดือดพี่น้องนี่ฮะ กำลังเดือด ปรุงรส ที่นี่ปรุงรสขาดบ่ได้ ของมัก แม่บ้านก็ซื้อติดบ้านเป็นประจำมาละเพิ่นว่า <laughs> อย่างกับอ้ายทิดพร ซอสหอยนางรมครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปจักหน่อยพี่น้องครับ เอาไปอย่างอื่นได้มันเหมือนแล้ว <laughs> ไปครับ ค่อยๆผัดพี่น้องครับ ค่อยๆผัด ค่อยๆขั่วครับพี่น้องครับ ค่อยๆผัดไป นี่ก็ใส่ลงไป ผงชูรสครับพี่น้องครับ น้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้องครับ ใส่ลงไป นี่ น้ำปลาสักหน่อยครับ ปรุงรสไปแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมหอม ออกเผ็ดๆสักหน่อยนะ นี่ก็ซอสครับ ซอสปรุงรส นี่ เดือดปุ๊บปุ๊บปับปับ โอ้ย แต่แซ่บอยู่นะพี่น้องเนาะ ได้แล้วพี่น้องครับ นี่ฮะ แง่งให้เบิ่ง แง่งให้เบิ่ง หอมหอม เพราะว่าบางเที่ยนี่เฮ็ดคลิปมา เฮ็ดเห็นหน้าเห็นตานี่ มันก็บ่ได้เห็นกับข้าวปานใดพี่น้องครับ โทรศัพท์มันมีเครื่องเดียว ครับ ค่อยๆผัด ค่อยๆขั่วลงไปพี่น้อง นี่ เสร็จเรียบร้อยเฮากะ นี่ครับ ใบมะกรูดหน่อย ใบมะกรูดอ่อนครับ ปลูกเอง ฉีกลงไป ฉีกลงไป รู้สึกว่าไก่มันจะไกลว่าซั่น ไก่มันจะมีกลิ่นจักหน่อยครับ กลิ่นสาบๆจักหน่อย สิเป็นไก่ลูกผสมเลยครับว่านี่ <laughs> ฉีกลงไปครับพี่น้องครับ ใบมะกรูดได้ฉีกใส่เบิดเลย มันจะได้หอมๆครับ ใบมะกรูดนี่ก็เป็นยาให้พี่น้องครับ แก้หวัด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ผัดปะนี่ นะครับ ส่งกลิ่นหอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่ครับ เป็นข่าอ่อนนะครับ ข่าอ่อน เดี๋ยวหั่นข่าอ่อนใส่นำพี่น้อง เดี๋ยวจัดสถานที่ให้มันดีกว่านี้พี่น้องครับ ค่อยๆพัฒนาไป สถานที่มันยังบ่อำนวยปานใดพี่น้องครับ ใส่ข่าอ่อนลงไปก็ค่อยผัดพี่น้อง ค่อยๆผัด ค่อยๆขั่วไป เอาซอสก่อน ใช้ได้ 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 บัดนี้เราก็มาใส่ นี่ครับ ใบมะขาม ใบมะขามอ่อนนะฮะ ฉีกลงไปเลยครับพี่น้องครับ ฉีกลงไปเลย ฉีกลงไป ค่อยผัดพี่น้องครับ ช่วงมันสิยากจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ใส่หมดแล้วครับ ใบบักขาม ใบบักขามก็อยู่ข้างบ้านเนี่ยพี่น้องครับ ขึ้นเอง ซื้อแนวมากินมันก็ขึ้นพี่น้องครับ ซื้อบักขามส้มมา แต่ก่อนเอาไปกับแกล้มมาละ โยนไปปั๊บ ขึ้นเป็นต้น ค่อยๆผัด ค่อยๆคั่วครับพี่น้องครับ